นี่คือคลิปที่ผมกำลังตัดต่ออยู่
ผมหายไปไหนหมดหรือเปล่าเนี่ย
ฟังเสียงครับ
อี พี ถ้าเราจะไม่ผิด อี พี ที่แล้วเราก็ไปขุดแร่มา
นี่คือสภาพการ
แล้วแร่ผมอ๋อนี่ไงอยู่นี่
ตัดต่อคลิปที่จะออกมาหนึ่งคลิป
หายไปไหน หรือว่ามันอยู่ในเตาหลอมเลยอ๋อใช่จริงๆด้วย
คือกล้องมันอาจจะไม่ชัด
แร่ทองแดง
อันนี้มันเป็นเครื่องเก่า อันนี้คือเครื่องใหม่อันนี้ iPhone อันนี้คือเครื่องเก่ากึกมาก
อ้าวจำได้เตา ขุดแร่เหล็กไม่ได้ว่าแร่เหล็กนี้
Galaxy เอ เจ็ด มั้ง ไม่แน่ใจ ปิดง่าย เครื่องนี้
เออไปดูที่ว่าเราจะไป
เครื่องที่ถ่ายอยู่เด้อ ส่วนเครื่องนี้
นี่มันอะไร ทุกคนนี้คืออะไร
ปิดไม่ได้เด้อ ใช้กล้องอย่างนี้ไม่ได้
เราไม่แน่ใจต้องลองไปดู เราอยากเรียกเห็นว่า
เครื่องนี้กำลังนั่นอยู่
แล้วทำไมมันไม่เป็นทางดีๆเลย
กำลัง
เอาของกลับมาแป๊บหนึ่ง พูดเลย ลาลาลา
กำลังแบบ
ไม่เห็นใช่ไหมตอนนี้รู้สึก
กำลัง
มากเลยนะ มันมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมอยากย้อนกลับไปดูอีก
กำลังแบบ อ่า ตัดต่ออยู่ก็จะปิดได้ไง
เขาเคยทำตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามันไม่เคยมีนะตรงเนี้ยใช่ไหม ไม่รู้มันอ่าอัพแพดใหม่แล้วมันแล้วบ้านบุ๋มมันโดน generate ใหม่หรือเปล่า
ก็
หรือว่าอะไร
คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็แค่มาแบบโชว์การตัดต่อ
คือ แพด คือไฟฟ้า
อ่าอย่างเช่นเราก็ลอง
อ่าเขามัน generate ใหม่
นี่จะเป็นการตัดต่อแบบ
ใช่ ไม่เคยจำได้ว่าก่อนหน้านั้นมันมีตรงนี้
นี่นี่ก็สภาพคนจะ
หรือว่าไม่รู้เขาก็อัพแพดใหม่แล้วหลังจากนั้น biome มันก็
นั่งนั่งแบบตัดต่อมันก็จะประมาณนี้แหละครับ
โหลดขึ้นมาใหม่
นั่งตัดต่อ
แล้วพอ biome โหลดใหม่มันก็ทำให้มันมาซ้อนทับกับ
คือมันก็จะแบบ
biome
นั่งฟังตัวเองพูด
เดิม แล้วแล้ว
นั่งฟังตัวเองที่อยู่ในจอพูดอีกทีหนึ่ง
แล้วอยู่ดีๆมันเป็น ไม่ดีเลยทุกคน ผมว่าใช่แน่นอนเพราะว่า
แบบไม่มีอะไรทำสุดๆต้องมานั่งฟังพูด
เพราะว่า
กำหมัด
ปกติว่าอยู่ดีๆตรงนี้มันก็กลายเป็น ช่องเรียงกัน
นี่ก็คือแบบ
ดูยังไงก็เหมือนกับ นั่นอะไรอะทุกคนก็คือ
โอ้
มันทำไม เมืองผมหายไปหมด มัน โอ้โหสถานที่มันเอาไปโหลดอันนี้หมดนี่นะ อันนี้นี่อะไรถามก่อน อ๋อ มีหินสวยๆให้ผมแกะครับ ผมรู้แล้วมันมีอะไร
อันนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบ ไม่แน่ใจ เราก็จะเลื่อนไปตอนที่เรากำลังจะ เร่งความเร็วคูณสอง จำได้อยู่มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมลองมาเร่งความเร็วคูณ มันจะ อันนี้คืออะไร เจออะไรแปลกๆ ฟังแป๊บ ไปสิ ไปสิ แต่สกินไม่ติด
ไม้สีผสม
อ๋อเนี่ยแค่อ่านเฉยๆ มันจะไปตัดต่อตรงนั้นเลย มันจะไปตัดตรงที่เป็น สร้างบ้าน คลิปนี้จะเป็นคลิป
ก็กดได้นะ
น่าจะยาวนะ คลิปที่กำลังตัดต่อนะคะ ไม่ใช่คลิปที่กำลังถ่าย
อยู่ดีๆเกียร์ของนี้ก็หนึ่งนะ มา โอเค เอ้าทำไมผมเล่นเข้าไปไม่ได้
คือกล้องมันไม่ค่อยชัดมันเก่าเก๋ๆมาก
ฮัลโหล
อาจจะมีแบบตรงดำๆตรงนี้อ่ะก็เรื่องปกติ
เกมค้างครับ แป๊บนึง เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมค้าง เกมค้างอ่ะผมกดเข้าหนึ่งไม่ได้เลย
แล้วก็จะมาคอตอนไปสร้างบ้านแล้วกัน เพราะตอนอื่นมันไม่ค่อยสำคัญ ตอนอื่นเราไม่ได้จะตัดต่ออะไรใส่เข้าไป เราจะตัดแค่ตอนเข้าบ้านอย่างเดียว เพราะตอนสร้างบ้านต้องนั่น ต้องแบบ ใช้เวลาคนสอง แล้วแล้วประเด็นคือผมไปเงียบตอนสร้างบ้านเลยนะ เพราะผมก็หาตอนสร้างบ้านไม่เจอ แน่สิ คลิปนี้มัน สามสิบนาที ต้องนั่งเลื่อนจนกว่าจะเจอสร้างบ้าน นี่ยังอยู่ในการขุดเหมืองเลย ยังอยู่ขุดเหมือง simulator เพลินๆเลยเนี่ย จัดของมา นี่พูดนี่พูดอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่จุดที่พูดเลย
เป็น story ที่ลึกซึ้งมากบอกเลยครับ
ยังพูดอีก
อืมใส่ ก็สนิท
หยุดบ่นได้เนี่ย
ก็เพลินเรียบร้อยครับ
โอ้โห เจอฝนเข้าไป เสียงตัวเองเบาอีก เร่งเสียงเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวเสียงฝนมันจะดังขึ้นด้วย
ชนะเรมอนเตอร์ หน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ผมรอจนกว่าผมจะสร้างบ้าน
โอเคเราทำการขยายบ้านดีไหม
อ่ะเริ่มจะทุบแล้วครับทุกคน
ผมจะขยายฝั่งนี้ก่อนละกัน
นั่นแหละ ดีมาก นี่ก็คือสภาพการตัดต่อกว่าจะออกมาเป็นคลิปหนึ่งคลิป ให้ท่านผู้ชมได้
ไม่สี่จุดห้านะครับ
ให้คนดูได้มานั่งดูกันแบบ
รู้สึกว่าซีซั่นแรกของการถ้าจำไม่ผิดนะซีซั่นแรกของการเล่นเนี่ยผมขยายตามซีซั่นแรกเลยนะ ซีซั่นแรกที่เล่น
<laughs> ได้ยินกันไหมครับ
เอ้ยไม่ใช่ไมน์คราฟดิ
ผมขยายตามซีซั่นแรกกันเลยนะครับ
ไม่ใช่ ที่เป็นซีซั่นแรกนะครับ
รอตัวเอง เพิ่มเสียงสิ
ถ้าจำไม่ผิดจะต้องไปย้อนดูช่องตัวเอง
โอ้โหเสียงฝนดังกว่าเดิมอีก
อืม แล้วก็ซีรีส์ซีซั่นสองนี้ก็ทำมาสนองให้ตัวเองนะครับไม่ใช่อะไรหรอก คือก่อนหน้านั้นผมกลับไปดูช่องตัวเองแล้วผม ไม่รู้ว่าผมว่ามาจะเอาชีวิตรอดในเทอมนี้อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เราต้องวิ่งไปชั้นสอง เดี๋ยวเราก็จะทำการ การเร่งเวลาคูณสองไปโอเคนะครับ เร่งเวลาคูณสองเลย เพราะว่ามันเสียเวลานะครับแล้วเราจะ เราก็ จะทำ โอ้โอ้โอ้ เราจะต้องอันนี้อีกสองเราต้อง
เมื่อไหร่จะวางบล็อกถามกัน เตรียมกดแป๊บนะครับมันน่าจะใกล้จุดที่ผมต้องไปตัดต่อแล้ว ตัดต่อความเร็วคูณสอง
จะต้องย้าย
คลิปที่ไม่ขอสนใจนี่โอ้โห
ครบ
เป็นคลิปยาวๆในช่วงวันหยุด
โอเคเราก็จะสามสองหนึ่ง
อะ แต่มัน เรื่องที่ผมรู้แล้วแสดงว่าต้อง
โอเคเราก็จะสามสองหนึ่ง
โอเค เริ่มวางบล็อกแล้วเราก็จะทำงานตัดต่อก็คลิปนี้ก็แค่มา ดูวิธีการตัดต่อก็แค่นี้นะครับก็ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เห็นคลิปที่ตัดต่ออยู่ไหมครับ นั่นแหละ คลิปต่อไป อืม